สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนวยพาแซ่บมาทำหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้หนึ่งหน่อไม้เผาแล้วก็มาปอกเปลือกแล้วก็มานึ่งเนาะค่ะ ตามสูตรพี่สาวคนโตเจ๊ใหญ่บอกมา ได้สี่ได้สี่ถุงแล้วค่ะเฮ็ดอยู่สองมื้อละ <laughs> ค่อยลุ้นเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่หน่อมันใหญ่ไม่ได้ผ่าเออหน่อไม้อะไรไม่รู้หน่อไม้ซิงหน่อไม้ลิงที่เฮ็ดคือรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะถนอมอาหารไว้กินเผาฮ้อนๆอยู่เด้เทน้ำออกพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเวลาหน่อไม้ออกหลายๆเฮากินบ่ทันเนาะค่ะเนาะเคยแต่ซื้อกินเนาะกินของพี่สาว ของพี่สาวเฮ็ดสู่กินแซ่บเด้อเวลามันบ่มีหน่อไม้นะนอกฤดูกาลเนาะค่ะก็แซ่บเนาะเป็นคนมักหน่อไม้หน่อไม้ออกอ่อนๆเอาไว้กินแล้วก็ห้อยไว้มันโดนอากาศนำเพิ่นบอกมาห้อยไว้ข้างฝาบ้านห้อยหน่อยโพดเชือกเมื่อวานไปเลือกตั้งสองมื้อไปเลือกไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านมาเนาะค่ะหมู่หกมา ยินดีกับคนที่ได้คะแนนเยอะๆที่ได้เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็สู่เสียใจกับคนที่คะแนนไม่ผ่านสู้ๆต่อไปนะคะทศวรรษหน้าได้หนึ่งถุงแล้วจ้าหน่อไม้อนาคตถ้าออกเยอะๆรับออเดอร์นะคะ <laughs> อ่อนๆค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยพอยายน้อยเอาตอนอ่อนอ้วนรัวอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้น่ากินมากหน่อไม้สดๆเผาสดๆนึ่งสดๆอืมทำตามขั้นตอนเจ๊ใหญ่บอกมาเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่พี่สาวยายนวยคนโตสิแซ่บคือเพิ่นเฮ็ดบ่ดูสิเป็นบ่ถ้าลุ้นเนาะค่ะโอ้ขาดจ้อยซ้อนถุง อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะบ้านนาบ้านนาบ้านนา มื้อนี้อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะพ่อบ้านไปหาเห็ดเพิ่นอยากไปส่องเบิ่งเห็ด อยากย่าง อยากย่างรึอยากหนียายนวยบุ <laughs> ไปย่างออกกำลังกายยายนวยบ่ไปแล้วค่ะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวไว้ให้หมาพร้อมไว้ให้คนพร้อม มื้อแลง อืม มีหมาสองตัวต้องดูแลเขาด้วยหากับข้าวให้กับข้าวให้เขากินนำเนาะค่ะเนาะ เออเฮ็ดจั่งซี้ไคแหน่ อืม เสีย สองถุงแล้วค่ะ หอยต้องต้นต้องต้นเอาไว้เนาะค่ะ ถุงที่สามอันนี้หน่ออ่อนๆ เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่ค่ะเป็นตาแซ่บ ได้มาสี่หน่อ เอาของพี่สาวพร้อมหน่อไม้ ขอของพี่สาวนำ ของเจ้าของนำ พร้อมกันออกบ่ทันหลาย อยู่บ้านสวนกลางนานี่ล่ะค่ะ คนมักหน่อไม้เนาะทำเมนูไหนก็อร่อย แต่ว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะ เท่าเท่าไหร่กับเรื่องหน่อไม้กินทีไรคัน แต่ก็มัก แซ่บหลาย ต้มจิ้มน้ำพริกมาแกงมาอ่อมมาห่อหมกก็ได้นะคะ ทำได้หลากหลายเมนู อืม ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามยายนวยพาแซ่บ คลิปเรียวคลิปครีเอเตอร์ขอบคุณมากๆ กดแชร์กดไลค์ให้ยายนวยนำเด้อค่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย มักก็กดแชร์กดไลค์บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ